คำเตือนไฟฟ้าอันตรายอาจทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ห้ามลอกเลียนสิ่งที่คุณเห็นในคลิปนี้เด็ดขาด นี่คือรองเท้าที่ใส่ในบ้านหรือรองเท้าโรงแรมผมซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตในราคาที่ถูกที่สุดก็คือ29 บาทคือมีคนถามว่ารองเท้าที่ใส่ในบ้านแบบนี้แล้วมียางรองอย่างนี้ไฟจะดูดหรือไม่จะทำการทดสอบดูครับ ยางตรงนี้ก็หนาพอสมควรครับประมาณเกือบเซน เส้นนี้คือเส้นที่มีไฟนะครับ220 โวลต์ ส่วนเส้นนี้ก็คือเส้นที่ไม่มีไฟ ผมจะทำการจับให้ก่อนจับจะสัมผัสด้วยหลังนิ้วก่อน ถ้าไฟดูด ก็ทำไม่ได้ครับ ไฟไม่ดูดครับ ร้อนโอ้มันร้อนครับ มันไม่ดูดแต่มันร้อนเท่านั้นเองครับ ไม่ติดครับ ถ้าเราใช้กำไม่ได้เพราะว่ามันจะ หดตัวแล้วก็ติดกับสายไฟทำให้เราเสียชีวิตได้ แต่ถ้าเราสัมผัสอย่างนี้มันก็จะโอกาสที่จะหลุดออกมาสูงมากครับ เมื่อแต่ร้อนจัดครับมันมีความร้อนสูงมากครับสายตัวนี้ ทีนี้ผมจะจับสายไฟแล้วครับ การทำนี้ห้ามลอกเลียนแบบเพราะมันอันตรายมากถ้าพลาดอาจเสียชีวิตได้ นี่ผมจับเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย จี้ให้ดู โอ้โหร้อนจับไม่ได้แล้ว ร้อนจับไม่ได้ครับ ตรงนี้ร้อนหรือเปล่า ลองเส้นนี้ดิ เส้นนี้เป็นเส้น0 โวลต์นะครับมันไม่ดูด จับเส้นนี้ดู ระวังอย่าไปโดนเส้นนี้นะครับเพราะมันจะช็อตทันที โอ้ร้อนร้อนไม่ไหว ร้อนมือ ไม่ดูดแต่ร้อนมือครับ โอ้ร้อนมือครับไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วครับ ผมแต่พื้นนี้เป็นพื้นแห้ง การดูดจะดูดเบากว่า5 เท่าถึง 1,000 เท่า ดังนั้นผมจะทดสอบให้เห็นชัดขึ้น โดยการเทน้ำลงไป เมื่อผมเทน้ำลงไปที่พื้นปูน ไฟจะดูดแรงขึ้น5 เท่าถึง 1,000 เท่า และนั่นจะทำให้เราถูกดูดติด และอาจเสียชีวิตได้อย่างง่ายดาย ผมใส่รองเท้าโรงแรมรองเท้าในบ้านเหยียบลงไปที่พื้นปูนเปียก ตราบใดที่น้ำไม่ท่วมยางเข้ามาที่เนื้อของเราไฟก็จะไม่ดูดครับ วัดไฟให้ดูก่อน ไว้ได้ที่220 โวลต์ โอ้โหร้อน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 ปล่อยปล่อยไม่ไหวแล้วร้อน ลองสายนี้มั่งสีฟ้า ลองสายสีฟ้าบ้างครับ มันร้อน มันร้อนครับมันร้อนครับ โอ้มันร้อนจับไม่ได้นะครับร้อน ร้อนจับไม่ได้ครับจะไม่ดูครับ